สวัสดีครับทุกคนครับผม ตัวที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับผมเป็นตัว Legender นะครับ อ่าเป็นตัว Legender ตัวท็อปสุดขับ สี่นะครับพี่น้องครับผม อ่าสีขาวมุกหลังคาดำพี่น้องนะครับพระเอกเลยครับของ Toyota นะครับ อ่าเป็นพี่ใหญ่ของ Toyota เลยทีเดียวนะครับตัวนี้รถขายดีครับพี่น้อง อ่าเขามาฟังครับตัวเขาครับตัวนี้สีขาวมุกอยู่ที่ประมาณราคาหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซ้ำกันกับสีแดงครับผมซ้ำกันเลยครับส่วนถ้าเป็น สีดำนะครับรุ่นนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่สามสีพี่น้องจะเรียนให้ทราบก่อนนะครับสีขาวมุกสีแดงแล้วก็สีดำสีดำเนี่ยลดลงอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับเป็นหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่น้องครับผมอ่าตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับผมขายดีนะครับขายดีเลยนะครับ อ่าเป็นตัวขับสี่ครับราคาท็อปสุดแล้วครับผมตัวนี้ครับ อ่าเราพามาดูครับผม นี่เลยครับผมข้างหน้า ก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ครับพี่น้องลายสวยงามมากครับผมเนี่ยตัวนี้น่าเป็นตัว จี อาร์ นะครับ เห็นไหมครับ จี อาร์ เลยครับผมที่สัญลักษณ์เขาครับ ท็อปสุดแล้วพี่น้องครับผมล้านเก้านะครับเกือบสองล้านนะครับผม นี่ สำหรับ คนที่ชื่นชอบนะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ราคาบ่ตกแน่นอนครับ ถ้าผู้ใดซื้อ Fortuner Legender ไปเนี่ยครับผมใส่ไปจักปีก็ราคาก็ยังบ่ตกครับผม ถือว่าแบบคุ้มมากนะครับเวลาซื้อตัว Fortuner สังเกตเห็นนะครับถ้าเป็น Legender นะครับถ้าเป็นตัว Legender ธรรมดานะครับซึ่งว่าแม่นตัว จี อาร์ เขาก็จะไม่เป็นซุ้มล้อซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำพี่น้องแต่ตัวนี้จะเป็นสีขาวครับ นี่ไหมครับ ลักษณะข้างหน้าครับ ก็จะมี นี่ครับ เรดาร์พี่น้องเรดาร์เตือนก่อนกันชนออกนอกเลนพวกนี้มันจะเตือนแจ้งทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีอยู่มุมนี้ครับ นี่ครับใกล้ๆไฟตัดหมอก อ่านะครับ ขอบล้อจะเป็นสีดำครับผม สีดำเงานะครับขอบยี่สิบ ยี่สิบแน่นอนครับผมเดี๋ยว <laughs> พี่น้องสงสัยว่ามันแม่นว่ายี่สิบนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ สองหกห้าครับผิว หน้ายางห้าสิบนะครับหน้ายางความสูงนี่ห้าสิบนะครับแล้ว อาร์ ยี่สิบ เป็นไหมครับเนาะ อาร์ ยี่สิบ โอเคนะครับ อ่า ขอบยี่สิบครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวครับ ตอนนี้เราก็จะดูว่า นี่คือฟังก์ชันหนึ่งความปลอดภัยครับผมก็จะเป็นกล้องรอบคันพี่น้องอ่ากล้องรอบคัน มีเตือนออกนอกเลนบ่มีครับผมอ่าก็มีอยู่นะครับเตือนออกนอกเลนจะเห็นนี่ไงครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเบื้องด้านกว้างของเขานะครับ สำหรับ พี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ รถในฝันเลยนะครับผมบางคนครับผมผมก็ยังอยากได้อยู่แต่ผมมีปัญญาเอาครับ <laughs> ให้พี่น้องเอาก่อนเนาะ อ่าดูด้านหลังครับด้านท้ายครับ ดูด้านท้ายครับผม นี่เลยครับ สัญลักษณ์ จี อาร์ อยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องสังเกตเห็นไหมครับว่า จี อาร์ นี่ครับ อันนี้คือท็อปสุดแล้วพี่น้องครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับการตกแต่งลวดลาย อ่าตรง ด้านท้ายนี่ก็สลับดำตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ของ Fortuner นี่ครับ Fortuner ก็จะเป็นสีขาวตรงนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว Lead Lead เอ้ยไม่ใช่ตัว Legender มันก็จะมี ตัวติดเข้ามาอยู่ข้างหลังนะครับแต่ตัวนี้ไม่เห็นมีน่าจะไม่ใช่นะครับ อ่าดูพี่น้องครับผม ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ครับผมเดี๋ยวเบิ้งรีวิวไปเป็นตัวอย่างก่อนครับพี่น้องค่อยเอาไป ประกอบการตัดสินใจครับ อ่า ด้านท้ายนะครับ อ่าเปิดไฟฟ้าครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งความตกแต่งด้านในของเขา เขาจะมีไฟดวงหนึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้ก็จะเกาะ เอาพับลงแบบนี้แล้วพี่น้องพี่น้องจะเอาเบาะขึ้นพี่น้องก็พับตรงนี้ก็ได้ครับผมก็จะม้วนขึ้นไปครับแบบนี้ครับแล้วเขาค่อยเอา อันนี้เขาผิดวิธีครับ อันนี้เขาใส่ผิดวิธีนะครับนี่ครับ มันต้องเอาตัวนี้มาใส่ครับผมนี่เดี๋ยวผม อ้าวถือ <laughs> ถือมาได้ครับพี่น้องครับผม นี่ครับมันต้องเอาตรงนี้ไปเกาะไฟกับตัวนี้นะครับเด้ออย่าเอาตัวนี้มาเกาะครับผมอันนี้ไว้ทะดึงก็ซื้อนะครับเห็นไหมครับ เขาไว้ทะดึง แสดงว่าเขาไปใส่ผิดนะครับ อ่าเอาลงไปแบบนี้นะครับโอเค อ่าเป็นแถวที่สามนะครับ เจ็ดที่นั่งพี่น้องเวลาเขากดลงเขากดลงแบบนี้ครับเขาเขาจะถอยออกมา อ่าครับ ปล่อยเข้าไปเลยครับ ตระกูล Legender Legender ตัวนี้เตะฟ้าท้ายได้นะครับพี่น้องครับผม อ่าแล้วผมเปิดวิธีการเปิดตัวนี้เขาก็กดปุ่มนี้นะครับแต่ผมต้องกดครับผมดึงขึ้นมาเลย เห็นลายเส้นบ่พี่น้อง ลายเส้นก็จะเป็นขอบแดงนะครับออโต้ทั้งสี่ด้านเลยครับผมออโต้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ตัวนี้เราก็พับกระจกเข้ามาอัตโนมัติได้นะครับ อ่า ลำโพงก็มีฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ มีให้เหมือนกันนะครับผม กดปุ่ม start ตรงนี้ครับผม อ่าเป็นตัว จี อาร์ Sport ใช่ไหมครับเขาก็จะเขียน จี อาร์ ครับสวยงามครับผม แป้นเหยียบเบรก ก็จะเป็นเหล็กแบบนี้ครับผมเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะครับเป็นเหล็ก นี่ครับกันลื่นพร้อม อืมครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ เป็นเย็บนะครับเป็นหนังเย็บ พวงมาลัยเป็นหนังเย็บนะครับเป็นตัว จี อาร์ นะครับ การตกแต่งด้านในอุปกรณ์ ต่างๆเพียบเลยครับตัวขับ สี่นะครับขับ สี่ก็จะมี พี่น้องเห็นไหมครับวันนี้ เดี๋ยวเปิดไฟมันกันนะครับ อ่า มันจะมีตัวนี้พี่น้องครับว่าเพิ่มขึ้นมาครับผม เอ๊ะมันว่าเห็นครับเป็น ก็คือ ขับสองขับสี่ แล้วขับแบบ ช่วยขับนะครับ อืมทั้งสมมุกสมบัตินะพี่น้องครับเท่ากับไปได้นะครับเป็นขี้ตมขี้ข้นนี่บูไปได้ครับผมแต่ว่ารถง่ามขนาดนี้จะไปหาบูครับผม <laughs> เท่ากับเอามาใส่นี่แหละครับ ในถนนทางเรียบทางลาดนี่แหละ นะครับ เอาไว้ง่ามมาเสือไว้สะซอยเจ้าของเวลานั่นจะซื้อเนาะก็แล้วแต่ละครับเนาะอย่าพูดใดแต่พูดใดสิซื้อไปใส่แบบใดก็ลอง อ่าพิจารณาได้เซลก็เว่าไปอย่างนั้นนะครับผม <laughs> นี่ครับผม แล้วก็ เบาะก็จะเป็นไฟฟ้าครับผมพี่น้องฝั่งนั้นก็จะเป็นไฟฟ้าให้กันครับ อ่า เติมลมยางนะพี่น้องนะนะครับเติมลมยางพี่น้องเติมฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ หน้าล้อหน้าสามสิบสองล้อหลังก็สามสิบสองถ้ามีงานบรรทุกขึ้นมาบรรทุกก็คือพี่น้องขี่ไหลพี่น้องก็เติมเข้าไปจังไรครับผม เนาะอันนี้เขาก็เติมให้ว่า ให้อยู่ประมาณนี้เฉยๆนะครับแต่ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ไปน้ำผู้โดยสารไหลพี่น้องก็เติมเข้าไปอีกก็ได้ครับผมอ่าฝั่งนี้ก็จะมีข้างหลังนะครับคอนโซลหลังพี่บองนี้นะครับ นี่มี ไทซี่บอพี่น้องนะครับผมเป็น ว่าน่าจะเป็น ยู เอส บี ครับมันรูเล็กเป็นไทซีแน่นอนนะครับผม ฝั่งนี้ข้างล่างครับผม ข้างล่างก็มีแบต ว่าเป็นแบตครับปลั๊กไปแต่เสียบครับสองสองหูสองรูครับ เนี่ยครับ อาจจะใส่ ทำงาน Facebook พวกอะไร Facebook พะนะโน้ตบุ๊กว่าผิดครับ อ่านะครับสามารถเอาไปใส่งานได้ตรงนี้ก็ที่พักแขนนะครับผม นี่เลยครับ ลำโพงก็ น่าจะเต็มแล้วครับรุ่นนี้ครับลำโพง นะครับ พี่น้อง จะพับตัวนี้ให้เบิ่งเด้อนี่เวลาเขาพับเขาพับตรงนี้ครับปุ๊บมันก็จะม้วนขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้ บ่ม้วนขึ้นครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับมันชน เดี๋ยวครับ นี่ครับพ่อกับเขาไปข้างในครับ อ่า แต่ผมพอดีจากล่องเข้าไปดอกว่านะครับผมอยากให้พี่น้องมาล่องเอาบนเอาล่องเอาเองนะครับเด้อ เอ้ย หนักนิดนึงครับ อ่านะครับ โอเค จำราคาได้ปะครับผมราคาอยู่ที่ล้าน หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็น Legender ตัวท็อปด้วยนะครับตัว จี อาร์ นะครับ ขับ สี่ พี่น้องครับผมสีแดงกับราคาซ้ำกันนะครับส่วนเป็นสีดำนะครับสีดำก็จะลดลงอยู่ สองพัน บาทค่าสีเขานะครับ เนี่ย ถ้าพี่น้องมักพี่น้องถือใจก็ ทักทายเขามาได้นะครับขอรายละเอียดนะครับ หรือพี่น้องจะเข้ามาทดลองขับนะครับเบิ้งเองก็ได้นะครับเดี๋ยวพาเบิ้งทางนี้ ถ้า พี่น้องมักนะครับคลิป นะครับถูกใจคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ